เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับเมืองก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตัว Peony นะ Pet Cage นะครับ ผมว่า ผมว่านะครับ น่าจะ น่าจะนะครับ น่าจะ เปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวนะขออนุญาตไปเปิดตัวนะครับ ไปตรงไหนดีเนาะตรงไหนที่รู้สึกว่า รู้สึกถึงความรู้สึกของ Peony นะครับ จริงๆมันต้องไปโซกัสแค่ map ที่ Peony เกิดแต่เราไม่นะ นะเราไม่ สิบกล่องเปิดทีเปิดค่อยๆเปิดนะครับค่อยๆเปิด ทีละอันทีละอันนะ Peony Pet Cage ถ้ามานะครับ ถ้ามานะผมถอดเสื้อเลยถอดเสื้อคา live stream นะครับถอดเสื้อ Peony Pet Cage ขอไปดูหน้าตามันอีกรอบนะครับว่าตรงไหน ว่ามันเป็นยังไง เพื่อ มันจะได้วาดรูปในหัวได้ถูกนะครับว่ามันคืออันนี้นะมันคืออันนี้มันคืออันนี้นะครับนะ นะ Peony Pet Cage สิบกล่องมันจะไปลุ้นอะไรเพื่อนบอกกูเปิดเป็นร้อยยังไม่ได้นะครับนี่เปิดแค่สิบกล่องเฮ้ยคนมันจะได้ก็ต้องได้แล้วครับกล่องแรก เรียบร้อย สิบสองเหรียญครับผมแม่นึกว่าสิบสามเหรียญร้านอาหารสเต็ก มันได้หกถึงหกสิบเหรียญนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับยาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะ เออซึ่ง ออกมาเลยตรงๆคือสิบสองเหรียญนะครับผมไปครับอันที่หนึ่งครับเรียบร้อยเกลือเกลือแตกไปแล้วทีนี้ผมขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็น หมวกหมวกหมาแล้วนะอ่าหมวกหมาหมวกหมา ไปอ๋อเฮ้ยหูห้าสี่เหรียญเยอะไหมอ่ะ ห้าสี่เหรียญนี่ถือว่าเยอะป่ะครับ โอ้ ห้าสี่เหรียญนี่เกือบแม็กซิมัมเลยนะถือว่าเยอะป่ะไม่รู้ สุ่มได้สิบสองที นะครับอืม เกลือแล้วนะ เกลือละ ปึ๊บโอ้โหสามสิบหกเหรียญนี่ถือว่าเยอะป่ะ ถือว่าเยอะไหมไม่รู้เลยถือว่าเยอะไหมเนี่ย โอ้โหแม่งเริ่ม ย้ายแนวย้ายแนวก่อน ย้ายแนวย้ายแนว ย้ายแนวมาย้ายมาตบมือด้วยย้ายมาตบมือ ย้ายมาตบมือหน่อยไม่ต้องตบแล้วตอนนี้ไปสดๆปึ๊บอืมห้ามเหรียญ ขายก่อนขายขายกับดักเผื่อกับดักมันทำให้ Peony มันไม่มานะ เผื่อกับดักมันทำให้ Peony บอกเฮ้ยฉันไม่อยากมานะครับเจอกับดักฉันขอไปนะครับไม่เอาไม่กลัวนะกลัวกับดักอ่าเราต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับเคลียร์ตัวเองก่อนนะของที่มันมีพิษมีภัยต่อ Peony เราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับนะครับน่าจะไม่มีแล้วนะหิน Peony น่าชอบนะกัดได้นะครับฟันแหลมขนาดนี้กัดมาแทะเล่นได้นะ Peony นะ Peony ชอบอะไรไหม Peony นะครับเราเตรียมของให้ Peony ได้เป็นของเล่นเต็มที่เลยนะ Peony นะ นะรองเท้าเอาไปใส่ไหมนะ Peony มา มีโอกาสเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยไม่รู้เล็กน้อยขนาดไหนน่าจะโคตรเล็กน้อยนะเติมโคตรวงเล็บโคตรเข้าไปด้วยนะทีหลังอะ ไป ไป โอ้โหสิบสอง สิบสองกับอะไรเนี่ย ไม่ได้จะเอาเลยไม่ได้จะจับล็อกเกอร์แล้วมีแล้วล็อกเกอร์นะครับมีแล้วล็อกเกอร์สี่สิบเหรียญขึ้นเยอะไปเยอะเยอะครับอ๋อขอบคุณครับคุณพัสกรขอบคุณครับสี่สิบเหรียญเยอะพีนี่ไม่ชอบธนูส้มของออกครับ เพราะเขามีธนูของตัวเองเอ้ย เหรอผมไปเก็บก่อนแล้วกันนะจริงเหรอผมเอาธนูไปเก็บก่อนแล้วกันนะคุณไรลักษณ์นะ อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กลับไปที่เดิมพิมพ์ลายนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆต้องไปลองดูนะว่าใส่อะไรถึงจะดีนะครับผมเต้นเหรอเต้นหมุนก่อนนะหมุนหมุน หมุนอืม แล้วก็เปิด เหลือห้ากล่องละไป หก ธนูส้มเพิ่งเอาไปเก็บ อย่างเกลือเอามาใหม่ก่อนโอ้โห เรียบร้อยเออ ว่าไม่ใช่แล้วมันอาจจะชอบแล้วธนูส้มเออมันอาจจะชอบ อืม หกอันเท่านั้นนะแม่ขั้นต่ำเลย สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจักรินสวัสดีครับ เอามาก่อนเอามาก่อน ไอ้เมื่อกี้มันอาจจะไม่ชอบไอ้หนวดเฟิร์มน็อตเนี่ยอะไรวะช่างมัน ไปต่อต่อเนื่อง ไป ห้าสิบสี่เหรียญเฮ้ยเยอะเยอะอยู่ใช่เยอะอยู่ห้าสิบสี่เหรียญเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ นะเยอะอยู่นะ ครับ ไป หกสิบเหรียญเฮ้ยหกสิบเหรียญนี่ maximum ป่ะ เฮ้ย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 ได้อยู่ หกสิบเหรียญ maximum break เลยนะครับ maximum break เลยนะแม่เหมือนตีสนุกเกอร์ เออไป อ่านผิดอ่านอ่านไม่ทันขออภัยด้วยนะครับผมมันเหมือนจะต้องได้แล้วป่ะอันต่อไปคือมันจะเกินหกสิบเหรียญมันก็ต้องกลายเป็น run run เป็นอีกช่องหนึ่งคือ Peony Pet Cage ถูกไหม ใช่ไหมเวลามันทำหกถึงหกสิบพอเลยหกสิบไปมันก็ต้อง run เป็น Peony Pet Cage Peony Pet Cage Peony Pet Cage ยี่สิบสี่เหรียญ คลิกจนเมาส์จะพังแล้ว เหลือกล่องสุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็น่าจะตามนั้นแหละครับผมนะ น่าจะตามนั้น นะครับ สามสิบหกเหรียญโอเคครับเกลือ เกลือโอเคไปจับสัตว์ดีกว่าสี่สิบแปด อืม โอเคสี่สิบแปดได้แปดที ตบมือตัวไหนตบมือตัวไหนเอาตัวไหนตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอได้จัดไป ใส่หนังกระติกนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเอาโอ้โหมีสิบสามอัน ตบมือไปก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปซื้อไอ้นี่เพิ่มก่อนสักครู่สักครู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตบมือไปก่อนแป๊บนึงนะคุณโอคุณโอลิมปิกแล้วกันนะชื่อ เสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากๆเลยเอาคนนี้มาช่วยเนี่ยผมบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงนะครับโอลิมโอลิมปิกนะครับโอเค พร้อม ตัวแรก เฮ้ยมันมาลุมผม ไป ปึ๊บ ปั๊บไอ้ติดติดแล้ว โอ้โหตัวแรกก็ติดเลยไม่ต้องอย่างนี้ดิวะ มีคนตบมือ มันดีอย่างนี้อ่า ไม่ไม่เสียแรงที่เติมห้าสิบเก้าบาท เอาตัวไหนต่อ เอาตัวไหนต่อ เอาตัวไหนต่อเร็ว เลือกเลือกไปเลือก เออฆ่ามันก่อนที่ฆ่าไอ้ฆ่าพวกกระเลวราชก่อนอ่าไปไปเปลี่ยนซุ้มเปลี่ยนซุ้มไหมก็ตบมือหรืออะไรก่อนเนี่ยไม่ตบเลยเหรอ โอ้โหเนี่ยแหละไม่ตบไม่เติบอะไรเลย ตบสักหน่อยไหม ฮะ ลากมามางงในดงพงหญ้า เอาเหรอ ไป เปิดเปิด เปิด บอกให้ไม่ตบมือโอ้โหเรียบร้อยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวไหมหรือไง ผู้ชำนาญการจับสัตว์ เอาตัวไหนเนี่ย ตบอะไรเนี่ยเราตบอะไรเราตบอะไร เราตบตบมือใส่แม่น้ำทำไมเนี่ย เราตบตัวไหนเนี่ยเอาตัวไหน เราตบอะไรเราตบให้ใครเนี่ยไหนไหนสัตว์อยู่ไหนเนี่ยฮะเรามองไปที่อะไรเนี่ยฮะ ตบให้ใคร ตัวนี้เหรอ ตัวที่ตีอยู่นี่เหรออะไรเนี่ย เป็นกองไหมเปลี่ยนซุ้มมั่ง เออฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน เอาไงเอาตัวไหนไปเดินตามเดินตามเลยเอาตัวไหนไปเลือกไปเลือกผู้ชำนาญการจับสัตว์การจับสัตว์เอาตัวไหน เอาตัวไหนตัวไหน ตัวไหนอะ สักทีดิ ตัวไหนตัวไหน ผู้ชำนาญการจับสัตว์ ตบมือตัวไหนอะตัวนี้อะตัวนี้ หอนอยู่นี่เหรอไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ แตก ผู้ชำนาญการจับสัตว์ทีแรกและทีเดียวหรือเปล่าที่มันจะไป ตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอตบมือไปก่อนนะไหมตบมือให้มันงงไปก่อนอ่ะผมขออนุญาตนะครับ ให้เขาตบมือ ไปก่อนตบมือเรียกว่าล่อล่อหมาไปก่อนล่อหมาให้มันหมามันแบบมึนเลอะและเชื่องเลอะหูมันเริ่มงงๆนะ ให้ตบมือไปก่อนนะอ่า นี่ขนาดผมใส่ชุดฮัสกี้เลยนะชุดหมาเหมือนกันนะครับเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ยเออแม่อุตส่าห์หลอกโอเคนะพอแล้วนะตบตบมือจนมันงงหมดแล้วตอนนี้นะครับหมางงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นะครับว่าเฮ้ยคืออะไรเอ้ามันมีเพลงมันมีเพลงขึ้นมาเมื่อกี้มันมีเพลงขึ้นมาครับมันมีดนตรีขึ้นมาบนหัวมันครับ ลั่นเฉยครับลั่นครับพลาดครับเมื่อกี้ปึ๊บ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  ไป ปึ๊บ โอ้โห อ่า ได้ตัวเดียวจริงๆเหรอ คือถ้าได้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะผมจะปลดล็อกตัว reward นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ reward สัตว์เลี้ยงคอร์สเรียนเนี่ยมันจะได้เป็นห้าตัว นะจะได้ใบ skill มาด้วยสามใบนะครับไป ไลฟ์ก็เปิบเปิบไป ตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้ว จับไปกี่ทีไม่รู้ แต่ status ดูกากๆไงไม่รู้นะรับเลี้ยงครับผมได้ใบ skill มาแล้วนะครับได้ใบ skill มาแล้วใบ skill นี้ผมจะไปปลดตัวหมาผมนี่แหละนะครับเอา damage ธาตุไฟนะ damage ธาตุไฟนะครับผม damage ธาตุไฟอันนี้ก็คือธาตุไฟเนาะใช้สองใบนะครับ มันบอกสุ่มนะเดี๋ยวผมมา test เลยนะครับว่าสุ่มจริงหรือเปล่านะครับคือผมอยากได้ damage ธาตุไฟที่เพิ่มเข้ามาเพราะผมใช้ตัว ธาตุไฟอยู่นะครับตัวธนูผมนะสายไฟล้วนนะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Ticc ขอบคุณครับผม